ถ้าเกิดว่าพูดถึง พี ซี Handheld นี่คืออุปกรณ์ที่ตอบโจทย์มาก ๆสำหรับคนอยากเล่นเกม พี ซี แบบพกพานะครับ ซึ่งผู้ผลิตแต่ละเจ้า เขาก็แข่งกันมาเรื่อย ๆ ทำให้มันแรงขึ้นแล้วก็แบตอึดขึ้นกว่าที่เคย และทางฝั่ง เอ็ม เอส ไอ ก็มี MSI Claw ส่งเข้ามาลุยตลาดด้วยเหมือนกัน ซึ่งเราก็เคยรีวิว MSI Claw เอ หนึ่ง เอ็ม กันไปแล้วนะเมื่อปีก่อน แต่ที่อยู่ในมือเราวันนี้บอกได้เลยครับว่ามันอัปเกรดให้เก่งเจ๋งขึ้นกว่าเดิม แถมหน้าจอก็ใหญ่สะใจสุดๆไปเลย และนี่คือ MSI Claw แปด เอ ไอ Plus พี ซี Handheld รุ่นใหม่ที่พร้อมลุยเกมใหญ่เกมดังในพศนี้ ใครอยากรู้ว่าเจ้าเครื่องนี้จะเล่นเกมเป็นยังไง มีฟีเจอร์อะไรบ้าง แล้วแบตจะอึดขนาดไหน รีวิวนี้มีคำตอบแน่นอน มาดูไปพร้อมกันได้เลยครับ เรามาเริ่มกันด้วยสเปคกันก่อนนะสำหรับ MSI Claw แปด เอ ไอ Plus อย่างที่เราบอกไปว่านี่คือรุ่นใหม่ เพราะงั้น ซี พี ยู ก็ถูกอัปเกรดให้ล้ำกว่าเดิม และได้เป็น Intel Core Ultra เจ็ด รหัส สองห้าแปด วี ผลิตที่สถาปัตยกรรม สาม นาโนเมตร ช่วยให้ทั้งแรงขึ้นและประหยัดพลังงานกว่าเจนที่ผ่านมานอกจากนี้ก็มาพร้อมการ์ดจอ Intel Arc หนึ่งสี่ศูนย์ วี จบในตัว พลังประมวลผลโหดขึ้นและ วี แรม จัดเต็ม สิบหก กิกะไบต์ ตัวเครื่องมาพร้อมกับ แรม เยอะขึ้นเป็น สามสิบสอง กิกะไบต์ แบบ แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า เอส เอส ดี เป็นแบบ เอ็ม ดอท ทู ขนาด สองพันสองร้อยสามสิบ ให้มา หนึ่ง เทราไบต์นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่ายังไม่จุใจ เครื่องนี้ก็อัปเกรดได้ง่ายมาก ถ้าแกะฝาหลังออกก็จะเจอ เอส เอส ดี และขันน็อตเปลี่ยนได้ทันทีส่วนระบบปฏิบัติการข้างในเป็น Windows สิบเอ็ด Home และมาพร้อมกับ พี ซี Game Pass ด้วย หนึ่ง เดือน ในส่วนของหน้าจอก็น่าสนใจมากครับ เพราะว่าชื่อรุ่นว่า MSI Claw แปด ก็จะได้เป็นจอ Touch Screen แปด นิ้วเลย ความละเอียด Full เอช ดี Plus หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันสองร้อย พิกเซล หรือก็คืออัตราส่วน สิบหก ต่อ สิบ Refresh Rate หน้าจออยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ และความสว่าง ห้าร้อย นิตส์ พร้อมรองรับ วี อาร์ อาร์ ช่วยป้องกันปัญหาภาพฉีก และทีเด็ดของรุ่นนี้เลยก็คือแบตเตอรี่ที่เขาให้มาแบบ แปดสิบ วัตต์อาวถือว่าเยอะมากๆนะครับสำหรับ พี ซี Handheld ในยุคนี้ ซึ่งทาง เอ็ม เอส ไอ เนี่ยบอกไว้ว่าถ้าดูวิดีโอ หนึ่งพันแปดสิบ พี อย่างเดียว ก็จะอยู่ได้นานถึง ยี่สิบแปด ชั่วโมง ส่วนเรื่องเกมจะเป็นยังไง เดี๋ยวไว้เรามาบอกอีกทีในช่วง test ประสิทธิภาพ มาดูในด้านของดีไซน์กันบ้างนะครับ ถ้าใครได้จับเครื่องจริง สิ่งแรกที่ต้องรู้สึกเลยก็คือ MSI Claw แปด เอ ไอ Plus เนี่ยมันใหญ่มากๆด้วยจอที่มีขนาด แปด นิ้ว เครื่องมันก็เลยใหญ่ขึ้นประมาณนึงถ้าเทียบกับ พี ซี Handheld รุ่นอื่นๆ ถึงจะมีข้อดีว่าแบตเตอรี่มันก็เยอะตาม แต่อีกมุมมันก็หนักอยู่เหมือนกันนะครับ โดยน้ำหนักเครื่องเนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบห้า กรัม อีกจุดที่น่าสนใจก็คือเครื่องนี้ไม่ได้เป็นบอดี้สีดำล้วนด้วยนะครับ แต่ว่าบริเวณที่จับเนี่ยจะเป็นสี Sandstorm ที่ช่วยเสริมความพรีเมียม แล้วเราว่าสีแบบนี้มันตัดกับไฟ อาร์ จี บี ได้สวยมากๆ ซึ่งตัวไฟก็จะอยู่ตรงก้านอนาล็อกนะครับ แล้วก็ปุ่ม เอ บี เอ็กซ์ วาย ตามเดิม สามารถปรับแต่งได้จากในซอฟต์แวร์ด้วย ส่วนของเรื่องปุ่มกดทาง เอ็ม เอส ไอ ก็วาง Layout มาแบบจอย Xbox เลยครับ ดังนั้นใครที่ใช้จอย Xbox อยู่แล้ว คุณจะปรับตัวเข้ากับเครื่องนี้ได้ไวมากๆ ขนาดของก้านอนาล็อกก็ใหญ่เกือบเท่าของ Xbox ด้วย จับได้มั่นคงไม่ลื่นมือ แต่จุดที่ต่างไปก็คือข้างหลังเขาจะมีปุ่มมาโครมาให้ สอง จุดนะครับ และตรงข้างซ้ายข้างขวาจอเนี่ยก็จะมีปุ่ม เอ็ม เอส ไอ เพิ่มเข้ามา ซึ่งฝั่งซ้ายคือปุ่มลัด เปิดเข้าซอฟต์แวร์ เอ็ม เอส ไอ Center M และปุ่มขวาเอาไว้เปิดเมนูลัด ปรับแต่งได้ไวๆตอนเล่นเกม เมนูอันนี้น่าสนใจมากนะ เพราะว่าเขาทำเป็นปลั๊กอินไปรวมกับ Xbox Game Bar ของ Microsoft เลย ฉะนั้นใครที่ใช้ Xbox Game Bar อยู่แล้วก็จะยิ่งสะดวกและครบจบในที่เดียวมากขึ้น และจุดไฮไลท์ที่ยังคงมีเหมือนเดิมสำหรับตระกูล เอ็ม เอส ไอ Claw แปด ก็คือปุ่ม Trigger กับตัวก้านอนาล็อกนะครับ เขาใช้เป็นแบบ Hall Effect ด้วย นี่คือของดีที่เกมเมอร์ทุกคนต้องการนะครับ มันคือเทคโนโลยีใหม่ที่ใช้แม่เหล็กไฟฟ้ามาตรวจจับ Input ทำให้ปุ่มและอนาล็อกตอบสนองได้ดีขึ้น และยังป้องกันปัญหา Joy Drift ได้ด้วย ช่วยยืดอายุใช้งานและทนทานกว่าอนาล็อกเดิมๆแน่นอน ส่วนของพอร์ตการเชื่อมต่อทุกพอร์ตจะอยู่ข้างบนที่เดียวกันเลยครับ ก็จะมีช่องหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตร ช่องเสียบ micro เอส ดี card และที่โหดมากก็คือ ยู เอส บี Type C จะมีอยู่ สอง พอร์ต เป็นแบบ Thunderbolt สี่ ทั้งคู่เลย ไม่ใช่แค่ชาร์จไฟได้ แต่การรับส่งข้อมูลก็ไวมากๆด้วย และยังใช้ต่อสายแปลง เอช ดี เอ็ม ไอ เนี่ยไปออกจอใหญ่ได้สบายๆ ส่วนการเชื่อมต่อไร้สายจะเป็น Wi-Fi เจ็ด นะครับ กับ Bluetooth ห้าจุดสี่ รองรับอนาคตไปได้เลยยาวๆ และเชื่อว่าหลายคนอยากรู้กันแล้วว่าชิป Intel Core Ultra เจ็ด สองห้าแปด วี กับขุมพลังการ์ดจอ Intel Arc ข้างในเนี่ยมันจะเล่นเกมเป็นยังไงบ้าง แต่ก่อนอื่นตามธรรมชาติของ พี ซี Handheld นะครับความแรงมันก็จะสัมพันธ์กับพลังงานที่ใช้ถูกไหมครับ นั้นไม่ว่าจะเป็นเครื่องรุ่นไหนเขาก็จะมีให้เราเลือกโหมดพลังงานด้วย ซึ่งของ เอ็ม เอส ไอ Claw แปด เอ ไอ Plus เนี่ยจะมี สาม โหมดนะครับ ก็คือ Endurance เน้นประหยัดแบตยืดอายุใช้งานไปได้ยาวๆ เอ ไอ Engine ซึ่งเป็นการใช้ เอ ไอ ตรวจจับและปรับพลังงานกับพัดลมให้เหมาะสม และ Manual ครับ หรือก็คือการปรับตั้งค่าเอง ซึ่งเราขอเลือกเป็นอันนี้เลย โดยตั้ง ที ดี พี ให้ Max สุดที่ สามสิบ วัตต์ ดึงเอาพลังงานมาใช้ให้เต็มที่และปรับความเร็วพัดลมให้เยอะขึ้นด้วย ตรงนี้สำคัญมากเพราะว่าค่า default เขาจะปรับให้พัดลมเงียบประมาณหนึ่งนะครับ performance ก็จะยังไปไม่สุดเท่าไหร่ ซึ่งด้วยความที่เราต้องการเห็นขีดความสามารถของมันจริงๆ ก็จะปรับให้พัดลมหมุนเต็มที่ไปเลย ถ้าเกิดว่าเครื่องมันร้อน แน่นอนว่าเสียงก็จะดังกระหึ่มเป็นการแลกกันไปกับประสิทธิภาพตอนเล่นเกมครับ และไม่รอช้าเราขอประเดิมด้วยสุดยอดเกมฮิต Monster Hunter Wilds เกมที่เรียกได้ว่าสูบพลัง พี ซี กันสุดๆนะครับ ซึ่งการจะทำให้มันรันได้บน พี ซี Handheld เนี่ย เราก็ต้องปรับไว้ที่ความละเอียด หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ คูณ แปดร้อย และตั้งกราฟิกทุกอย่างเป็น Low หมดเลย โดยเกมนี้สามารถเปิด Intel เอ็กซ์ อี เอส เอส ซึ่งเป็นเทคโนโลยี Upscale ของการ์ดจอ Intel Arc ได้ด้วย นี่คือผู้ช่วยสำคัญที่จะทำให้คุณเล่นได้เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ เฟรมนะครับ ถือว่าเป็นความลื่นที่พอรับได้สำหรับเครื่องพกพา แต่ตรงนี้ก็น่าเสียดายเหมือนกันว่า Capcom เขายังไม่ทำให้เกมรองรับ Frame Generation ที่เพิ่งเปิดตัวมากับการ์ดจอ Intel Arc รุ่นใหม่ได้ ความลื่นตรงนี้ก็เลยยังไปไม่สุดทาง แต่เราสามารถเปลี่ยนไปใช้เป็น เอฟ เอส อาร์ แทนได้นะครับ ก็จะสามารถเปิด Frame Gen และทำให้ frame rate พุ่งขึ้นมาอยู่แถวๆ หกสิบ สิบถึงเจ็ดสิบ เฟรมเลย ต่อให้เป็น map Scarlet Forest ที่มีต้นไม้เยอะๆ ก็เอาอยู่นะครับ ซึ่งข้อสังเกตอย่างหนึ่งก็คือพอเราโหลด map หรือโหลดเข้า quest เนี่ยเราจะต้องให้เวลาเกมประมาณ สิบ วินาที เพื่อให้มันโหลดหรือประมวลผลอะไรสักอย่างให้เสร็จก่อน แล้วเฟรมถึงจะลื่นระดับ หกสิบ และพร้อมให้เราลุยกันได้ และพอเป็น Monster Hunter นะครับ ถ้าเราตั้งปุ่มมาโครไว้สักหน่อยก็จะเล่นได้สะดวกขึ้นประมาณนึง อย่างปกติเนี่ยทีมงานเราจะชินกับจอย Xbox Elite แล้วก็ตั้งปุ่มมาโครไว้ให้เป็นการกด แอล สาม และ อาร์ สาม ในนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะผ่านซอฟต์แวร์ และผลก็คือมันช่วยให้กดวิ่งได้สะดวกมากๆ ซึ่งจริงๆ แล้วเขาก็เปิดให้เรา record การกดมาโครยาวๆได้ด้วย ใครอยาก setting ให้ Advanced ขึ้นหน่อยก็ทำได้เต็มที่เลยนะครับ ทีนี้เราติดคุณผู้ชมเอาไว้อยู่เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ ซึ่งในการเล่น Monster Hunter บน MSI Claw แปด เอ ไอ Plus ด้วย setting แบบนี้ ถ้าเกิดว่าเราลุยต่อเนื่องจากแบตเตอรี่ ร้อย ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ย จะใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงครึ่ง เราว่าการที่มัน run เกมเต็มสูบเนี่ยรีดพลังมาใช้ทุกหยดแล้วเล่นในระดับนี้ก็ถือว่าอึดถึกทนแล้วก็เป็นที่น่าพอใจมากๆ ซึ่งถ้าคุณไปเล่นเกมอื่นที่กินเครื่องน้อยกว่านี้ก็น่าจะอยู่ได้นานกว่านี้แน่นอนสำหรับแบตเตอรี่ และมาต่อกันที่ Assassin's Creed Shadows นะครับ เกมที่เราว่าเขา Optimize มาดีมากๆ บนเวอร์ชัน พี ซี และในการเล่นบนเครื่องพกพาก็เลยน่าสนใจเหมือนกัน เกมนี้เราสามารถปรับความละเอียดไว้ที่ พันสองร้อยแปดสิบคูณแปดร้อย นะครับ และตั้งกราฟิกให้เป็น Low ทุกอย่าง และเขาก็รองรับ XeSS กับ Frame Generation ของ Intel Arc ด้วย ถ้าเกิดว่าเราตั้งไว้ที่ระดับ Performance ก็จะได้ Frame Rate อยู่แถวๆ ห้าสิบถึงห้าสิบห้า กับเกม Open World ในสเกลระดับนี้ เราว่ามันทำงานได้โอเคเลยสำหรับ MSI Claw แปด เอ ไอ Plus และอีกอย่างหนึ่งที่เราสังเกตได้คือไม่ว่าจะเป็น Monster Hunter หรือ Assassin's Creed Shadows นะครับ ตอนที่เราเล่นอยู่เนี่ย ความร้อนมันก็ไม่ได้สูงจนเกินไป อันนี้ต้องยกเครดิตให้กับระบบ Cooler Boost Hyperflow นะครับที่เขาออกแบบทิศทางการไหลของอากาศมาดี ระบายได้ทั่วถึง ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณตั้งโหมดพลังงานเป็นแบบให้ เอ ไอ ช่วยหรือปรับ manual เอง แล้วตั้งพัดลมให้เหมาะสม ก็จะยิ่งมั่นใจได้ว่าฮาร์ดแวร์มันทำงานได้เต็มขีดความสามารถแล้วจริงๆ ไม่เจอความร้อนจนทำให้มัน throttling ลด speed ตัวเองลงมาเยอะจนเกินควร และทีนี้มาดูเกม Multiplayer กันหน่อยกับ Marvel Rivals ครับสำหรับกราฟิกประมาณนี้แน่นอนว่ามันไม่ได้กินเครื่องเยอะเท่ากับ สอง เกมแรก ฉะนั้นก็ปรับความละเอียดได้เต็ม พันเก้าร้อยยี่สิบคูณพันสองร้อย เลย ตั้งค่ากราฟิกไว้ที่ระดับกลาง และเปิดใช้ Intel XeSS กับ Frame Generation เข้าไปด้วย ผลก็คือ frame rate จะอยู่ที่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ และในบาง map ก็ขึ้นไปแตะที่ เก้าสิบ ได้เลยนะครับ เป็นความลื่นที่ดูดีมากสำหรับการเล่นเกมพกพา ซึ่งถ้า Marvel Rivals ทำได้ระดับนี้ พวกเกม Multiplayer หรือเกมอื่นที่กินกราฟิกไม่เยอะ คุณก็มั่นใจได้เลยว่ามันเอาอยู่แน่นอน และอีกจุดหนึ่งที่ไม่ชมไม่ได้จริงๆนะครับ ก็คือตัวลำโพงเขามีการปรับปรุงให้ดีขึ้นแบบก้าวกระโดดเลย นี่น่าจะเป็น พี ซี Handheld ที่เสียงดังสะใจที่สุดตั้งแต่เราเคยได้ลองมานะ ทาง เอ็ม เอส ไอ เขาบอกว่ามันคือลำโพง High Res Audio ที่รองรับระบบเสียง ดี ที เอส และเสียงดังขึ้นกว่ารุ่นเดิมถึง เจ็ดสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ปรับจูนย่านเสียงต่ำให้ดีขึ้น ห้าสิบแป ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ คุณภาพเสียงโดยรวมเลยออกมาดีมาก ทั้งชัดแล้วก็ดัง บางเกมเนี่ยคุณปรับ volume ไว้แค่ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ก็เหลือเฟือครับ ดังพอแล้ว แล้วก็เต็มอิ่มกับมันมาก จากทั้ง สาม เกมที่เราได้ลองมาก็ชัดเจนแล้วว่า MSI Claw แปด AI Plus มันรับมือเกม Triple A ในพศนี้ได้ดีเลย ถ้าเกิดว่า setting ให้เหมาะสม ส่วนของฟีเจอร์อื่นๆ ถ้าใครอยากเปลี่ยนบรรยากาศก็สามารถเสียบออกจอได้เหมือนกันนะครับ อย่างที่เราบอกไป ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็น MSI Claw รุ่นเดิม เขาก็จะมี ยู เอส บี-C มาให้แค่ช่องเดียว การเสียบจอก็จะทำให้คุณชาร์จไฟไปด้วยไม่ได้ แต่พอขยับมาเป็นรุ่นนี้ก็หมดปัญหาแล้วครับ เลยอยากย้ำอีกรอบว่าการที่เขาให้ ยู เอส บี-C มา สอง ช่อง แถมเป็น Thunderbolt สี่ ทั้งคู่ มันบ้ามากครับ แล้วก็มีประโยชน์มากจริง ๆ และสิ่งที่ยังมีมาด้วยเหมือนเดิมก็คือ MSI Claw แปด AI Plus มันรองรับ MSI App Player ได้ลงตัวมาก นี่คือโปรแกรม Emulator ช่วยให้เล่นเกมมือถือ Android ได้บน พี ซี ซึ่งพลังของ ซี พี ยู Intel Core Ultra เจ็ด สองห้าแปด วี ก็โอเคเลยครับ อย่างอันนี้เราเล่น Blue Archive ปรับความละเอียดเอาไว้ที่ระดับ High และกราฟิกสุดหมดทุกอย่าง ก็ได้ frame rate ที่ หกสิบ ติดเพดาน อาจจะมีตกมาบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ก็เป็นความลื่นที่เกินพอแล้ว จริงๆ ทีมงานเขาเพิ่งประกาศมาด้วยว่า Blue Archive เนี่ยมีแผนจะลง พี ซี ปีนี้นะครับ แต่ว่าในระหว่างรอ คุณก็เล่นบน Emulator ไปก่อนได้ครับ ชิวๆเลย สรุปโดยรวมแล้วเรามองว่า MSI Claw แปด AI Plus มันคือรุ่นที่อัปเกรดรอบด้านแบบเห็นได้ชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความแรง แบตเตอรี่ ขนาดจอ หรือแม้แต่ลำโพง นี่คือ พี ซี Handheld ขุมพลัง Intel ที่ปรับจูนทุกอย่างมาดี ช่วยให้การเล่นเกม Triple A นอกสถานที่มันเกิดขึ้นได้ แล้วก็มีประสิทธิภาพด้วย ทั้งนี้ก็มีข้อสังเกตนิดหน่อยนะครับ คือพอการ์ดจอเป็น Intel Arc ก็อาจจะทำให้บางเกมยังรองรับได้ไม่เต็มที่ อย่างที่เราโชว์ให้ดูกับ Monster Hunter Wilds เนี่ยก็จะยังไม่รองรับ Frame Generation อันนี้ก็ต้องรอให้วงการปรับตัวกันต่อไป และอีกเรื่องที่มองข้ามไม่ได้ก็คือเครื่องมันใหญ่และค่อนข้างหนักทีเดียวครับ ถ้าถือเล่นเกมไว้นานๆก็มีเมื่อยกันได้ ใครที่ไม่ชอบจุดนี้ก็อาจจะต้องมองไปที่ MSI Claw เจ็ด แทน ซึ่งเป็นรุ่นจอ เจ็ด นิ้วนะครับ น้ำหนักก็จะเบากว่าเป็นร้อยกรัมได้เลย แต่ก็แลกกับแบตเตอรี่ที่น้อยลงเยอะนะครับ เหลือแค่ ห้าสิบสาม วัตต์อาว ในขณะที่ Claw แปด เนี่ยมันให้มันเน้นๆเลยที่ แปดสิบ วัตต์อาว สำหรับใครที่สนใจอยากอัปเกรดเสริมเขี้ยวเล็บให้คมกว่าเดิม หรืออยากเริ่มต้นเข้าวงการ พี ซี Handheld MSI Claw แปด AI Plus นี่คืออีก choice ที่น่าสนใจมากในปีนี้ ตัวเครื่องวางราคาขายมาแล้วที่ สามหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท หาซื้อได้ตามร้านไอทีชั้นนำทั่วประเทศได้เลยครับ